สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ชวนมายืดกระดูกกันนะคะ ใครเข้ามาก็แชร์ไลฟ์ออกไปเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนจะแชร์เทคนิคตัวเองเนาะ เกี่ยวกับการยืดกระดูก เพื่อ บรรเทาหรือว่า แก้ปัญหา คอบ่าไหล่หมอนรองกระดูกทับเส้น อาการบ้านหมุน น้ำในหูไม่เท่ากัน หูอื้อ หูดับ หูมีเสียง วิ่ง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 อะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะทุกคน นะคะ เดี๋ยวใครเข้ามาแล้วแชร์ไปเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะแชร์เช่นเดียวกันนะ โอเค แชร์ สุขภาพดีแล้วกัน <laughs> สุขภาพดี เดี๋ยวในระหว่างที่รอหลายๆท่าน วันนี้ในชวนหลายๆหลายๆคนนะที่ติดตามกันมาเนาะ เป็นเวลาแบบ 4-5 ปีแล้วถ้าใครติดตามเนตั้งแต่ต้นเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่าเมื่อก่อนเนโคตรอ่อนแอเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้สุขภาพมันดีขึ้นแล้วก็เข้าใจกลไกของการเกิดโรคได้ดีมากขึ้น และจะบอกทุกคนนะว่าวันนี้สำหรับใครที่มีปัญหาโครงสร้างหมอนรองกระดูก ทับเส้นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมหมอนรองกระดูกคอทรุดมันจะมีปัญหาที่พ่วงมาด้วยกันก็คือบางคน แบบหาสาเหตุไม่เจอนะเดี๋ยวก็หูดับ น้ำในหูไม่เท่ากันมีเสียงในหู หรือแม้แต่ภาวะบ้านหมุนวิงเวียนศีรษะอะไรก็ตามทีนะคะทุกคนศาสตร์เนี้ยเดี๋ยวขอเช็คเสียงหน่อยนะศาสตร์เนี้ยเป็นศาสตร์ที่เราอย่าละเลยนะคะ เป็นเรื่องที่เราจะต้อง เรียนรู้ด้วย โอเค เป็นหมอดูแลตัวเองเนี่ยต้องรู้เรื่องนี้นะคะทุกคนเพราะว่าในร่างกายของเราเนี่ย บางทีถ้าเราจะพูดถึงแต่เรื่องเซลล์ไม่ได้นะมันต้องพูดถึงเรื่องร่างกาย โครงสร้างด้วยซึ่งวิธีนี้นะเอาแบบง่ายๆเลยนะคะทุกคนทำแบบนี้นะ ตื่นเช้ามาซึ่งท่านี้เนทำตลอดเวลานะคะ คำว่าทำตลอดเวลาก็คือเวลานอนไม่หลับก็ทำ ตื่นเช้ามาก็ทำเวลาทำสมาธิก็ทำท่านี้ วิธีการก็คือนั่งตัวตรงดำรงสติให้มั่นนั่งตัวตรงๆคำว่าตัวตรงๆเนี่ยขาก็ต้องตรงนะเรานึกถึงแบบนั่งตัวตรงๆท่านี้ค่ะ ขาก็ต้องแตะพื้นนั่งตัวตรงๆคอบ่าไหล่ก็ต้องตรงนะคะ แล้วก็ให้นึกถึง จุด center ก็คือกระเบนเหน็บ กระเบนเหน็บหรือว่า จักระที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกอะไรอะ กระเบนเหน็บ ใช่กระเบนเหน็บเนาะ กระเบนเหน็บก้นกบอ่ะก้นกบนึกถึงก้นกบเอาไว้ นั่งตัวตรงนะคะ คอบ่าไหล่ตรงเนาะแล้วนึกถึงกระเบนเหน็บ แล้วเวลาที่เราเอามืออย่างเงี้ยจับเก้าอี้อย่างนี้นะคะเราจับเก้าอี้สำหรับใครที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องคอเนี่ยก็จะไม่ปวดคอแต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องคอจะปวดคอ ก็มาถูกทางแล้วแหละถ้าปวดคอนะคะแต่ถ้าไม่ปวดก็ไม่เป็นไรใช้ท่านี้ได้ทั้งหมดเลยเนื่องจากว่าท่านี้ ไอตัวกระเบนเหน็บหรือว่าก้นกบของเราเนี่ยมันเป็นจักระที่หนึ่งเนาะซึ่งกระเบนเหน็บ ถ้าทุกคนไปดูใน Google นะ มนุษย์เราจุติมาก็ตั้งแต่กระเบนเหน็บอะเนาะตรงนั้นน่ะจะเป็นจักระที่หนึ่งแล้วเวลากระเบนเหน็บของเราเนี่ยสมมุติว่าเราเกิดปัญหานะคะ มันเชื่อมโยงกันกระดูกเนี่ยตั้งแต่ก้นกบมาถึงสันหลังมาจนถึงกระดูกคอเนี่ย มันเชื่อมโยงกันหมดเลยแต่วิธีการเวลาที่เราจะจัดกระดูกเนี่ยถ้าจัดกระดูกนะทุกคนกระดูกมันอยู่ด้านในเนาะเราก็ต้องเริ่มจัด ตั้งแต่ก้นกบนะคะ แล้ววิธีการจัดกระดูกให้มันตรงอย่างเงี้ยวิธีการก็คือเราก็ขมิบก้นเขม่วท้อง ขมิบก้นไว้นะคะแล้วหลับตาแล้วนึกถึงกระเบนเหน็บของเราอ่ะนึกถึงก้นกบของเราอ่ะ แล้วเราก็เขม่วท้องอย่างนี้แล้วทำไป ให้นึกถึงขมิบเขม่วแล้วก็ขยื่นตัวค่ะ ขมิบเขม่วขยื่นตัวนะ ขมิบ ขมิบก้น เขม่วพุง ขยื่นขยื่นก็คือยืดตัวเนาะยืดตัวถ้าสมมุติว่าใคร ด้านซ้ายตึงนะมนุษย์เราอ่ะมันจะถ้าคนที่มีปัญหาโครงสร้าง ซ้ายขวาเนี่ยมันจะไม่เท่ากันเนาะมันจะตึงไปข้างหนึ่ง บางคนอาจจะตึงซ้ายตึงขวาก็แล้วแต่ทีนี้เนไม่สามารถถอดเสื้อให้ทุกคนดูได้ จะบอกว่าเมื่อก่อนคอเนเนี่ยเอียงกว่านี้เยอะเลยนะแล้วพอเนทำมาเนี่ยร่วมจะปีหนึ่งแล้วนะคะ มันดีมากเลยขมิบก้นเขมวท้องนะทำท่านี้นะ ขยื่นตัวขยื่นเนี่ยคือ แขนเราเนี่ยทุกคนมันจะต้องตึงอย่างนี้นะเนี่ยแขนต้องตึงอย่างนี้นะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ขมิบก้นเขมวท้องขยื่นตัว พอขยื่นตัวแล้วคอเราเนี่ยให้เรานึกภาพยีราฟก็ได้ หรือให้เรานึกภาพ คออะไรดีล่ะยีราฟแล้วกันนะยีราฟเนี่ยมันจะคออย่างนี้เนาะ ยืดคออย่างเงี้ยยืดคอยืดคอในขณะที่ยืดคอเราก็ แขนเราต้องตึงนะทุกคน มันต้องใช้สตินะคะสติเนี่ยกำหนดไปที่จักระที่หนึ่งคือก้นกบของเรานี่แหละขมิบก้นเข้าไว้นะ แล้วก็เขมวท้องเข้าไป แล้วก็ยืดตัวขยื่นอ่ะยืดตัว ซึ่งหลักชีววิทยาของร่างกายเวลาเรายืดตัวขึ้นไปเนี่ย ระบบการหายใจมันจะเป็น automatic นะเราไม่ต้องไปกังวลว่าจะหายใจเข้าหรือหายใจออกนะเพราะเวลาเรายืดตัวเนี่ยร่างกายจะหายใจโดยอัตโนมัติ จะสั่งการโดยอัตโนมัติเลยทีนี้บางคนที่มีปัญหาเรื่องของการที่แบบหายใจไม่ทั่วท้องอะค่ะมันมาจากโครงสร้างนี่แหละ มันก็เลยหายใจไม่ทั่วท้องนะ วิธีการแบบนี้ เรากำลังจัดกระดูกอยู่ซึ่งมันเป็นการจัดกระดูกด้วยตัวเองนะคะทุกคน เรานึกถึงสมมุติว่าเนี่ยในทำอย่างนี้นะ คอเราจะตึงไหล่เราจะตึงนะ เดี๋ยวในระหว่างที่ทุกคนไปเอาเก้าอี้มานะคะเวลาเก้าอี้เนี่ยให้เลือกเป็นเก้าอี้ที่เราเป็นสี่เหลี่ยมเนาะแล้วนั่งแล้วเราเป็นเก้าอี้ที่ไม่สูงแล้วขาเราแตะพื้นได้เพื่อจะให้เรา balance นะ balance ในส่วนของท่านั่งนะคะซึ่งมันจะต้องนั่งแล้วเราสามารถดึงตรงนี้ได้เนี่ยมันจะมีที่จับดึงอย่างเงี้ยได้นะ เพื่อเราจะได้เป็นการยืดคอบ่าไหล่ยืดคอบ่าไหล่นะซึ่งเวลาทำอ่ะบางทีมันจะได้ยินเสียงกล้ามเนื้อเส้นเอ็นเนี่ยดังกึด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 ก็ไม่ต้องไปตกใจนะคะทุกคน ขมิบก้นเขมวท้องแล้วก็ขยื่นแล้วก็ยืดตัวในระหว่างที่ยืดเนี่ยกำหนดจิตใจไปที่ ก้นกบของเรา กำหนดจิตใจไปที่ ท้องของเราอะเนาะ แล้วก็ขยื่นตัวเวลาเราขยื่นตัวเนี่ยเรายืดเวลาเรายืดสำหรับคนที่มีปัญหาคอบ่าไหล่ตึงเนี่ยมันจะเจ็บมันจะตึงนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาปกติทุกคนเดี๋ยวนี้จะเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนที่จะพาทุกคนไปต่อเนาะ จะเล่าให้ฟังถึงตัวเองนิดนึงว่า ก่อนที่จะ ทำได้อย่างเงี้ย เนะมีปัญหาก็คือว่าไป ฝังเข็มด้วยไปเอาเข็มแบบปลดล็อกอะค่ะซึ่งการใช้เข็มเนี่ยมันเหมือนกับไขน็อตนะเนาะ ทุกคนนึกถึงภาพคนเวลากระดูกโค้งๆอะค่ะ แล้วถ้าเกิดเขาไม่แก้ไขมันก็จะโค้งอยู่อย่างนั้นเนาะแต่เวลาเราแก้ไขให้มันตรงอะมันจะเจ็บเพราะฉะนั้นตอนแรกๆที่เจ็บเนี่ยมาถูกทางแล้วแต่ก่อนหน้านั้นนะ คนเนี่ยเจ็บคอมากเจ็บทุกคืนเจ็บทุกวันเจ็บตลอดเวลา แต่มันเป็นการเจ็บที่รู้เนาะว่าเจ็บครั้งเนี้ย <laughs> เพื่อจะ ได้มีอิสรภาพอะทุกคน นั่นแหละแล้วเนก็ยืดอย่างเงี้ยทุกวัน จากเมื่อก่อนที่เนไม่สามารถก้มในการที่จะไป เขาเรียกว่าเช็ดพื้นหรือว่าขัดพื้นได้นะตอนนี้สามารถก้มได้เป็นปกติแล้วนะคะแต่ว่าทำต่อเนื่องมาเป็นแบบเกือบปีแล้วนะคะทำแบบนี้ต่อเนื่องตลอดแล้วเวลานอนไม่หลับสำหรับคนที่เวลาล้มตัวลงนอนไปเนาะแล้วมันเหมือนกับลมตีค่ะคือคนที่มีปัญหาโครงสร้างทำงานเสียสมดุลเนี่ยมันจะเกิดลมได้ง่ายมันจะเกิดการท้องผูกมันจะเกิดการขับถ่ายที่ไม่ตรงระบบนะ วิธีการนี้มันช่วยได้ ทั้งหมดเลยมันเหมือนนึกภาพ ไปจัดกระดูกไปนวดไปอะไรก็ตามทีนี่แหละ ถ้า จริงๆแล้วเป้าหมายก็คือทำให้กระดูกเนี่ยที่มันมีการเสียโครงสร้างเหมือนกับตบๆจัดๆนะให้มันตรงที่ตรงทางอะค่ะแต่อันเนี้ยเราทำด้วยตัวของเราเองนะคะทุกคนวิธีการขมิบก้นเขมวท้องแล้วก็ยืดตัว อันเนี้ยทำแค่นี้เลยแต่ว่าทำแค่นี้เลยเนี่ย เราสามารถที่จะยืดไปได้อีกเราหลับตาแล้วเราอารมณ์ประมาณว่าเป็นยีราฟอะเนาะ แล้วก็ยืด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  เนี่ยทุกคนเนี่ยยืดอย่างนี้นะเวลาเนี่ยนอนไม่หลับเนี่ยจะใช้วิธียืดอย่างเงี้ยแล้วก็กำหนด ทำสมาธิไปในตัวเนาะเขาเรียกเจริญสติเวลามันเจ็บตรงไหนเราก็พิจารณาว่า อาการมันเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะซึ่ง เอาจริงนะถ้าเราเป็นหมอรักษาตัวเองเนาะ เราสามารถใช้เข็มจิ๋วอะเข็มจิ๋วอะทุกคน ประเทศจีนเนี่ยเขาจะมีเข็มเล็กเหมือนกับถ้าใครเคยเอาผึ้งต่อยตัวเอง มีใครเคยใช้ผึ้งต่อยตัวเองมั่ง เข็มจิ๋วไม่เจ็บเท่าผึ้งต่อยตัวเองนะคะใช้เข็มจิ๋ว มาจิแต่ถ้าส่วนไหนมันตึงเนี่ยมันจะเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดนะ แต่ตรงเนี้ยมันช่วยทำให้เราเรียนรู้ว่าอ๋อจุดตึงเนี่ย เวลาเราไปเข้าคอร์สหาหมอฝังเข็มเขาจะดูที่จุดตึงถ้าจุดตึงบางหมอเขาจะนวด แต่ถ้าเราใช้เข็มได้ก็ใช้แต่ถ้าเรากลัวไม่ต้องใช้ก็ได้แล้วก็ใช้นวดเอาจุดตึงนะแล้วเราก็มายืดด้วยตัวเองก็อย่างนี้แหละ นะคะอันนี้ถ้าทุกคนสามารถทำได้ทุกวันนะคอบ่าไหล่เราจะดีขึ้นแล้วเวลาเราทำแล้วเราก็ฝึกเวลาเราจะนั่งก็ต้องนั่งตัวตรงเนาะ เดินก็เดินตัวตรง แล้วเวลาจะนอนก็ต้องนอนให้ถูกท่าด้วยนะคะทุกคนเมื่อก่อนนี้นอนผิดท่าผิดทางเดินก็ผิดท่าเดินก็ขาปัดขาเป๋เดินหกล้มกลางถนนอะไรเงี้ยเนาะมาจากโครงสร้างที่เสียสมดุลแล้วก็ไม่รู้ค่ะไปหาหมอหมอก็ไม่ได้อธิบายแบบให้มันเคลียร์เข้าใจนะ แต่พอวันนี้อ๋อเราเข้าใจแล้วพอเราเข้าใจเรามาจัดโครงสร้างของเราอันนี้คือการจัดที่มันเสียสมดุลจากการที่จริงๆแล้วมันก็เสียหายมันตั้งแต่เซลล์นี่แหละทุกคนเซลล์เล็กๆแต่เวลาเราแก้เราต้องแก้สองส่วนค่ะไอ้ตัวเซลล์เนี่ย หยุดพิษระบายพิษกินสารสกัดกินสารอาหารให้มันดีนะ เพื่อที่จะกำเนิดเซลล์ใหม่ที่ดีๆอะค่ะเพราะว่าเวลาเซลล์ใหม่ที่ดีๆมันส่งผลต่อกระดูกเซลล์กระดูกใหม่ที่จะมาซ่อมสร้างตัวเองแต่ถ้าอาหารยังขยะอยู่นะแล้วเราก็ยืดเนี้ยยืดเนี้ยมันไม่ได้ช่วยอะไรนะคะมันได้ชั่วคราวเนาะ แต่ถ้าเราต้องการทำให้แบบทั้งระบบเราก็ดีทั้งนอกดีทั้งในค่ะในการกินก็กินให้เซลล์ใสเซลล์ใหม่เนาะในการยืดเราก็ยืดไปอันนี้นะคะเนี่ยอันนี้ง่ายมากเลยทุกคนลองไปทำดูแล้วเวลา ฝึกสมาธิหรือว่า เขาเรียกว่าเจริญสติเราใช้วิธีนี้ขมิบก้นเขมวท้องขยื่นตัวแล้วก็ยืดซึ่งสูตรนี้นะ เนเคยฟังดร.โจดิสเพนซ่านะซึ่งดร.โจเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ โดนอุบัติเหตุรถชนแล้วก็กระดูกก็ป่นก็ปี้แล้วก็ทางหมอเนี่ยบอกว่ายังไงก็ต้องพิการเนาะแต่ดร.โจบอกว่าใช้พลังของควอนตัมฟิสิกส์หรือว่า สมาธิในการบำบัดตัวเองจินตนาภาพเพราะว่าดร.โจท่านเป็น เหมือนกับท่านเรียนประสาทวิทยาด้วยเนาะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของกระดูกด้วยท่านก็จะรู้ว่ากระดูกตรงไหนอยู่ตรงไหนแล้วก็ใช้สมาธิร่วมด้วย ซึ่งอย่างตัวเราอ่ะเราก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่ทีเนี้ยพอเน้มาจับประเด็นได้ว่าอ๋อจริงๆแล้วหลักการเดียวกันเลยกับของมูลนิธิดุลยภาพบำบัดเนาะ ซึ่งหลักการก็คือว่า center มันอยู่ที่จุดจักระหนึ่งก็คือตัวกระเบนเหน็บหรือว่า อะไรนะกระเบนเหน็บ เขาเรียกอะไรนะก้นกบในพวกที่เขาจัดกระดูกนะคะอย่างอินเดียอย่างเงี้ยเวลาเขาจัดกระดูกนะเขาก็จะให้เหมือนชันเข่าเนาะแล้วก็เข้าไปจัดกระดูกก้นกบอะค่ะมันจะดังกรุบกรับกรุบกรับเลยนะแต่บางทีเราก็ไม่ได้เจอหมอแบบนั้นแต่เนะตอนหลังมาเนี่ยจะไม่ไปจัดกระดูกที่ไหนเลยเพราะว่าเนะรู้แล้วว่าหมอที่ดีที่สุดคือวินัยนะแล้วเราทำต่อเนื่องเนื่องจากว่าพอเราไปจัดกระดูกครั้งหนึ่งอะค่ะมันจะดีนะวันนั้นอะมันจะดีแต่พอเราทำเสียสมดุลอีก มันก็เสียสมดุลอีกเพราะว่าโครงสร้าง มันเสียสมดุลอย่างนี้อยู่แล้วอะเนาะ พอจัดมาปุ๊บมันก็ดีแต่พอเรามาทำเสียสมดุลคำว่าเสียสมดุลนอนผิดท่านั่งผิดท่ากินอาหารที่ร่างกายต้องเกร็งเยอะๆซึ่งท่าเกร็งของร่างกายเนี่ยบางคนเนี่ยมีท่าที่จะโน้มมาอย่างนี้อยู่แล้วถ้าเราทำเสียสมดุลก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราต้องไปจัดใหม่อย่างเงี้ยสมมติเราต้องไปจัดใหม่เมื่อก่อนนี้จัดกระดูกครั้งหนึ่ง 5,000 บาททุกคน โอ้แต่เขาจัดดีมากเลยแต่ตอนหลังมาเนี่ยก็เลยไปเรียนรู้จาก คลินิกบ้านสวนนี่แหละเราก็เข้าไปสแกนตัวเองแล้วเราก็เลยได้รู้เลยว่าอ๋ออนาโตมีของร่างกายเป็นอย่างนี้สรีระกระดูกมีกี่ชิ้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็รู้แล้วนี่ก็ซื้อหนังสือมาอ่านนี่เนาะ มันก็ช่วยทำให้ทำได้เพราะว่าแต่ก่อนนั้นนี่ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะไอเรื่องกระดูกเราเนี่ยมันสามารถที่จะตรงแล้วก็ยืดได้ไหมซึ่งมันทำได้นะคะเราก็ต้อง เนี่ยมีสตินะในการยืนเดินนั่งนอนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังของเราก็จะตรงด้วยนะคะทุกคนอันนี้นะขมิบก้นเขมวท้องแล้วก็ยืด ตัวแบบนี้ทำแบบนี้แล้วยืดยืดยืดถ้าเรารู้สึกเจ็บ เราก็ผ่อนนะคะแต่เวลาที่เราไปทำที่อื่นบางทีเขาไม่ได้ผ่อนให้เราเนาะแต่เราทำเองเราจะรู้เราก็จะผ่อนหรือว่าตรงไหนที่เราอยากยืดให้มากขึ้นอีกอย่างข้างซ้ายเนี่ยได้อยากจะยืดให้มากขึ้นอีกอันนี้คือท่าที่หนึ่งอันนี้มันจะได้ก้นกบ ตรงมดลูกตรงท้องโดยเฉพาะผู้หญิงเนาะ ตับปอดหัวใจ รวมถึง ตรงกระดูกไขสันหลังนะคะแล้วก็ตรงกระดูกต้นคอซึ่งกระดูกต้นคอเนี่ยถ้าทุกคนเคยได้ยินคำว่า whiplash whiplash คำนี้คือเวลาคอมันสะบัดเนาะ ตัวนี้จะทำให้คนเนี่ยเกิดการเสียชีวิตกับอีกแบบนึงคอสะบัดบ่อยๆคอมันแข็งเนี่ยมันจะทำให้หลอดเลือดตรงนั้นนะคะไม่ยืดหยุ่นเนาะบางคนหมอนรองกระดูกคอเสื่อมอ่ะ มันจะทำให้เกิดปัญหาปวดหัวบ้านหมุน เลือดไปเลี้ยงสมองไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะซึ่งวิธีการนี้เราช่วยจัดกระดูกแต่ว่าวิธีการที่เราจะทำให้หลอดเลือดทุกเส้นมันยืดหยุ่นนะทุกคน เราก็ต้อง ดูแลระดับเซลล์อะเนาะซึ่งเนะเนี่ยชวนทุกคนมา activate ยีนก็คือการใช้นวัตกรรมในการไป activate ทำให้เกิดการขจัดเอา หินปูนเอาสนิม ที่มันอยู่ตามหลอดเลือดออกมาอันนี้เป็นเทคโนโลยีถ้าใครที่ใช้อยู่แล้วก็จะรู้นะว่าเนี่ยเรากำลังค่อยๆกำจัดตัวการที่ทำให้เกิดเลือดบาดเจ็บหรือว่าเลือดฉีกขาดตรงนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเทคโนโลยีนะหรือแม้แต่ใครทานเบต้ากลูแคนทานฮอทอนอยู่เนี่ยก็กำลังช่วยเรื่องหลอดเลือดทั้งหมดเลยแต่นอกเหนือจากการทานสารสกัดการกินสารอาหารแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะมาช่วยร่างกายได้คือสิ่งนี้แล้วทุกคนจะแบบเหมือนกับ360องศาเนาะ คำว่า360องศาก็คือว่าเราช่วยตัวเองได้ทั้งระบบเลยค่ะแล้วเวลาทุกการเจ็บปวดนะคะมันไม่บางคนอ่ะจะเข้าใจว่าเวลามีการปวดน่ะมักเข้าใจผิดว่ามันต้องเกิดอะไรที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ร้ายๆแต่จริงๆทุกการเจ็บปวดนะทุกคนถ้าไม่ได้เกิดจากการฉีกขาดหรือการอักเสบเนาะมันมาจากการที่เส้นประสาทมันถูกชนนะคะมันถูกทับมันถูกชนมันถูกเบียดเนาะมันก็จะเกิดอาการเจ็บซึ่งเวลาถ้าเราเข้าใจร่างกายแบบนี้เราก็จะไม่ไปกลัวอะไรอะค่ะหน้าที่ของเราคือทำไงก็ได้ให้เลือดลมเนี่ยไหลเวียนให้ดีที่สุดนะอย่างศาสตร์ยืดเหยียดตรงนี้เวลาเกิดการบ้านหมุนปุ๊บเวียนหัวเราก็ต้องทำเลือดลมเราให้ดีนะอย่างเรื่องการกินน่ะเราอาจจะไปดื่มน้ำเกลือดำดื่มมะนาวไปดื่มยาลมอะไรก็แล้วแต่เพื่อแล้วดื่มน้ำให้พอมันก็ช่วยทำให้เลือดลมดีแต่ว่าในศาสตร์ของการยืดกระดูกตรงนี้ เราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็จะทำให้กระดูกเราถูกจัดเนาะ เวลามันถูกจัดนะทุกคนสมมุติว่ากระดูกเราเอียงท่านี้เนาะ แล้วเราจัดมาปุ๊บมันก็จะมีการหลวมของตรงเส้นเอ็นหรือว่ากล้ามเนื้อตรงนั้นนะคะซึ่งการหลวมตรงนั้นแต่ว่าเราจัดบ่อยๆการหลวมตรงนั้นน่ะเราต้องเติมสารอาหารเราต้องกินบางคนทานแคลเซียมทานโปรตีนเอาทุกคนก็ทานไปแต่ตัวนี้มันจะเป็นการช่วยจัดกระดูกไขสันหลังของเราเนาะเพราะว่ากระดูกไขสันหลังของเราเนี่ย น้ำในโพรงสมองและน้ำในไขสันหลังเนี่ยมันเชื่อมต่อกันนะวิธีการที่เราทำอย่างนี้มันเป็นการ activate ในส่วนของการเบิร์นน้ำไขสันหลังเราด้วยเนาะมันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยทุกคนอันนี้นะท่านี้อันนี้เป็นท่าประจำของเนทที่เนททำตลอดแล้วถ้าใครติดตามเนทและสังเกตนะเมื่อก่อนคอเนทจะเบี้ยวมากกว่านี้เนาะ คอมันจะแบบว่าแบบเบี้ยวมากกว่านี้แล้วเมื่อก่อนเนทปวดคอมากเลยนะคะแต่ตอนนี้ไม่ปวดคอละ ทำท่านี้นะคะ ยืดขมิบก้นเขม่าท้องวันนี้เอาท่าเดียวพอ ท่านี้นะทุกคนไปทำดูนะทำทุกวันนะทำประจำนะอย่างบางทีเนทำเนี่ย15 นาทีบ้าง หรือว่าเวลารู้สึกว่าคือเวลามีเนก็มีอาการนอนไม่หลับเนาะ เวลานอนไม่หลับสิ่งที่เนทำคือเบิกบานนะทุกคน ไม่หงุดหงิดนะแล้วก็เรียนรู้ว่าเราจะหาอะไรทำเวลานอนไม่หลับก็มายืดเหยียดนี่แหละทุกคนพอมายืดเหยียดปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเลือดลมมันไหลเวียนได้ดีปั๊บ มันจะทำให้ง่วงโดยอัตโนมัตินะคะอันนี้เราไม่ต้องไปกังวลนะเวลาเราเป็นอะไรนะอันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงที่เนจะบอกทุกคนว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเนี่ยอย่าไปหงุดหงิดนะคะอย่าไปรู้สึกว่าทำไมเป็นอย่างนั้นอย่าไปเพิ่มโรคด้วยการบ่นเนาะแต่หาวิธีการที่จะแก้ไขมันนะคะ สำหรับใครที่ยืดอยู่แล้วก็ยืดต่อไปใครที่ไม่เคยยืดก็ลองยืดดูนะคะแล้วมันจะช่วยได้กับอีกอันนึงที่เนอยากให้ทุกคนทำเพิ่มก็คือว่า เมื่อเราอายุเยอะขึ้นนะสิ่งที่เราจะต้องสร้างนอกจากยีนที่แข็งแรงเซลล์ที่แข็งแรงเนาะ จิตใจที่แข็งแกร่งเนี้ยก็คือกล้ามเนื้อนะคะ ผู้สูงอายุเนี่ยจะมีการสลายของกล้ามเนื้อ 1% ทุกปีทุกปีทุกปีนะเวลากล้ามเนื้อของเราลดลงกระดูกของเราก็จะมีปัญหา ที่ไม่มีอะไรมายึดเกาะด้วยเนาะเพราะฉะนั้น การออกกำลังกายด้วยการสร้างแรงต้านนะคะเป็นสิ่งที่ดีมากทุกคนฝึกทำนะเดี๋ยวก่อนจากกันไปเดี๋ยวนี้จะทำให้ดูนะอันนี้คือเนฝึกทำทุกวันนะคะเนฝึกทำของเนแบบเนี้ยทุกวันอันนี้มันเป็นการฝึกทุกวันเนาะเนี่ยทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้ค่ะเวลาเนเข้าห้องน้ำเนจะทำแบบ1 ถึง 15ทุกวันทุกครั้งบางทีก็3เวลา4เวลาเนาะแล้วเวลาทำแล้วเนี่ยเวลาสมมุติเราจะนั่งจะย่อเราจะนั่ง มันจะนั่งสบายใช่ไหมคะเพราะเราทำประจำอันนี้คือเกิดจากการทำประจำนะถ้าใครยังไม่เคยทำก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยทำยากเนาะแต่เดี๋ยวถ้าทุกคนทำประจำทุกคนจะทำได้ไม่มีใครที่ทำไม่ได้นะคะทุกอย่างมันเกิดจากการฝึกและมีวินัยเนาะอันนี้คือการเตรียมตัวเกษียณที่มีกล้ามเนื้อแข็งแรงนะทุกคนเนี่ยแล้วเราก็สามารถนั่งยองๆอย่างนี้ได้นะ เนี่ยนะคะเราต้องนั่งยองๆแบบนี้ได้ เนี่ยทุกคนฝึกทำนะคะอันนี้เป็นการสร้างแรงต้านกล้ามเนื้อขาก่อน ส่วนในส่วนของตัว คอบ่าไหล่เนี่ย ถ้าอย่างบางคน ทำแล้วก็ไปก่อนนะ <laughs> เพราะว่าคอบ่าไหล่เนี่ยคือเนมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกคอเนาะแล้วก็บ่าแล้วก็ไหล่ยอมรับว่าตรงคอบ่าไหล่เนี่ยยังไม่ 100% แต่ว่าขาเนี่ยโอเคขึ้นเยอะมากเลยนะคะจากเมื่อก่อนจะปวดสะโพกเยอะแล้วก็จะมาทำอย่างเงี้ยไม่ได้นะ ค่อยเป็นค่อยไปนะก็นี่แหละมา แชร์ประสบการณ์ให้ฟังแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ ไม่มีอะไรนะที่จะเหนือไปกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ วินัยนะคนที่จะสำเร็จเนี่ย ถ้ามีวินัยนะคะ จะสำเร็จทุกคนนะทุกคนโอเคนะคะ บ๊ายบายไปก่อนนะคะ